เจ้าขวัญชัย พายพึง ได้ ดังพึง ประสงค์ ถึงวันพระ สิบห้าค่ำเป็นคน ได้สาม ชั่วโมง ไม่รู้ว่า เป็นเพราะเวรกรรมอะไร จึงทำให้เราขวัญชัย ต้องมาเจอกับเรื่องร้ายๆแบบนี้ อาจจะเป็นเพราะว่า ขวัญเมืองเพื่อนรัก ที่ทรยศหักหลัง จึงทำให้เราขวัญชัย ต้องมีชีวิตที่เปลี่ยนไป และในครั้งนี้ เราขวัญชัยได้ขวัญเรือนที่เป็นคนช่วยเหลือเอาไว้ ถ้าหากว่าเราขวัญชัย ไม่ได้แม่นางขวัญเรือนช่วยเหลือเอาไว้ ชีวิตของเราขวัญชัย อาจจะต้องลำบากมากกว่านี้ หรืออาจจะยังไม่มีชีวิตอยู่ก็ได้ ขวัญเรือน เราขวัญชัยไม่รู้จะตอบแทนเจ้าอย่างไรดี เพราะว่าการช่วยเหลือของเจ้าในครั้งนี้ มันมีความหมายต่อชีวิตของข้าขวัญชัยยิ่งนัก เราขวัญชัย ได้กลายร่างมาเป็นมนุษย์ได้เพียงสามชั่วโมงเท่านั้น เราไม่รู้ว่า สิ่งใด ที่เราควรจะตอบแทนให้กับเจ้า แต่เราขอให้เจ้ารู้เอาไว้ ว่าการกระทำดังต่อไปนี้ เป็นการกระทำ ที่มาจากใจของข้า ถือว่าแทนคำขอบคุณ จากใจของข้าขวัญชัยก็แล้วกันนะขวัญเรือน อย่าคิดว่าข้าล่วงเกินเจ้าเลย จะติดคุกไหมเนี่ย ไม่หรอกนะ
กดลงดิ
ว้ายขโมย ช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อนขวัญเรือน
นี่
ไม่ต้องกลัวนะ
นี่
เราเป็นคนดี
นี่เธอเป็นใคร
อย่าเพิ่งโวยวาย
เธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไง เธอมาขโมยม้าฉันใช่ไหม ม้าทองฉันอยู่ไหน ม้าทอง
เดี๋ยวก่อนนะขวัญเรือน
เธอขโมยม้าฉันไปใช่ไหม
เราไม่ได้ขโมยม้าทองของขวัญเรือนไป
ม้าทอง
ไม่ต้องตกใจ เราให้นามว่าขวัญชัย เดี๋ยวจะบอกให้เจ้ารู้นะ ตั้งสติให้ดีๆก่อนขวัญเรือน จริงๆแล้วม้าทองตัวนั้น ก็คือเราขวัญชัยคนนี้
ว้ายมันจะเป็นไปได้ยังไง ม้ากลายเป็นคน คนกลายเป็นม้าเธออย่ามาหลอกหญิงนะ
ขวัญเรือน เราจะเล่าความจริงให้กับขวัญเดือนได้ฟัง เมื่อเราเล่าจบแล้วจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อ มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเจ้า แต่จริงๆแล้ว ม้าทองตัวนั้นก็คือเราขวัญชัย เราขวัญชัยเป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินประจันตคาม เรามีเพื่อนรักร่วมสำนักเดียวกันให้นามว่าขวัญเมือง เราทั้งสองเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์ธรรมโชติ เมื่อวันที่เราเรียนจบ เราจะต้องแยกย้ายกลับสู่แผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน ขวัญเมืองเพื่อนรัก เป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินไซบุรี หลวงตาได้มอบของขวัญ ให้กับเราขวัญชัยและก็ขวัญเมือง นั่นคือคาถาแปลงกาย คาถานี้มีอยู่สองบทพระคาถา บทแรกคือคาถาทำน้ำมนต์ บทที่สองคือคาถาแปลงกาย สามารถแปลงกายเป็นอะไรก็ได้ ในระหว่างกลางทาง เราขวัญชัยได้กลายร่างเป็นม้าทอง แต่ถูกขวัญเมืองเพื่อนรัก เทขันน้ำมนต์ลงพื้นจนหมดสิ้น จึงทำให้เราขวัญชัย ต้องอยู่ในร่างม้าทองไปตลอดชีวิต เว้นไว้เสียแต่ว่า วันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำ เราขวัญชัยจะได้กลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์ ได้เพียงแค่สามชั่วโมงเท่านั้น
โถขวัญชัย
เธอเชื่อเราหรือยังขวัญเดือน
ถ้าเรื่องที่เธอพูดมาเป็นเรื่องจริงทั้งหมด เธอก็เป็นคนที่น่าสงสารมากเลยนะ แต่เธอไม่ต้องห่วงนะ ยังไงแล้ว เธอก็ยังมีหญิงที่จะคอยอยู่ข้างๆเธอตลอดไปนะ
ขอบใจเธอมากนะขวัญเดือน ที่เธอมาช่วยชีวิตของฉันขวัญชัยเอาไว้ เราขวัญชัยนะ กำลังจะนำไปขายพอดี ถ้าหากว่าเจอคนใจร้าย คงถูกแล่เนื้อไปขายแล้วแน่ๆ
ดีนะ ที่เธอเนี่ยมาเจอกับหญิงก่อน งั้นไม่รู้จะเป็นยังไงแล้วนะ
โอ้สามวัย
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจทั้งสองสักครั้งครับพี่น้อง
อย่าได้ แง่งอ
กราบขอบคุณนะครับ
น ตัดใจอย่าด่วนใจร้อน ฟังพี่ก่อนจะได้ ไหม เจ้า ก็รู้รักพี่มีอยู่เปรียบดวงใจ แล้วจะมางอนงอนอยู่ใหญ่ พี่จะขอให้สาบานมั่นคง
ชาติเจ้าชู้ น้องรู้เลี่ยมชายปากว่ารักยังนึกไม่ ลืมตัวเมื่อไรเป็นต้องลง อย่าโอ้สงเห็นที่ไม่เหมาะเพียงจอดจง ถ้าคงเป็นใคร ใครก็คง ถูกขังกง แล้วลงสู่เวร
เเชื่อสักนิด โปรดคิด เมตตา หากน้องกลัวพี่จะมารยา เอาควานมาผ่าใจให้เห็น ดูไหม
โอ้ย คนมากของที่ว่าอย่า มาสร้างเวรให้จงทำใจ
ก็ไม่รับรักนี่
ให้เย็นน้องจะขอเป็นคู่ครองตลอดไป
โปรดปราณีให้พี่จูบน้อง
คนอะไรช่างไม่ ไตรตรอง
นะ
คนดูเขาจ้อง มองเห็นไหม
หากเจ้า ตัดรักเห็นที่พี่จะกลั้นใจตาย
และจะมาวอน
ตายไปเลย
วอนอยู่ใหญ่
หอมแค่นี้ก็ไม่ได้
อะ จูบแล้วไป ให้ไกลสุดตา
เชื่อสักนิด โปรดคิด เมตตา หากน้องกลัวพี่จะมารยาเอาควานมาผ่าใจให้เห็น
โอ้ยคนมากของที่ว่าอย่า
เอา
มาสร้าง
จะ
เวรให้จงทำใจให้เย็นน้องจะขอเป็นคู่ครองตลอดไป
เฮ้ย โยกเบาๆ โปรดปราณีให้พี่จูบน้อ
คนอะไร
ง
ช่างไม่ไตรตรองคนดูเขาจ้อง มองเห็นไหม
หากเจ้าตัดรักเห็นที่พี่จะกลั้นใจตาย
และจะมาวอนอนอยู่ใหญ่
ต้องเลย
อะ จูบแล้วไป ให้ไกล สุดตา
จริงๆนะ
น่ารักจังเลย
ไม่ติดคุกนะ
ไม่ติด พอได้แล้วอะ
ขอบคุณเธอมากนะขวัญเรือน เราขวัญชัยไม่รู้ว่าจะหาสิ่งใดมาตอบแทนให้กับขวัญเรือนดี แต่ว่าเรื่องที่เราบอกเจ้าไป ไม่มีใครรู้เลย ขอให้เจ้าเก็บเอาไว้ สำหรับขวัญเมือง ความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคน คงไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก
ขวัญชัย
อีกไม่นานเราจะต้องกลับกลายร่างเป็นม้าทองแล้ว
หญิงไม่เรื่อง
เรือน
ที่อยากจะบอกกับขวัญชัย
มีเรื่องอะไรเหรอขวัญเรือน
แท้ที่จริงแล้ว
อย่า
เพื่อนที่ทรยศ หักหลังขวัญชัยนั้น คงไม่ใช่คนอื่นไกล เขาเป็นพี่ชาย
ขวัญเรือน
ของขวัญเดือนเอง
ขวัญเรือน
ขวัญเรือน นี่จะเป็นน้องสาวของขวัญเมืองนั่นเลย
เราไม่ได้ตั้งใจนะ
เวลาเดียวที่ขวัญลูก เดี๋ยวพี่
มาทันเวลาพอดีครับ
ขวัญเดือน
ชมบทบาทจาก
ใจเย็นก่อนพี่
ไรนกช้างกันต่อครับพี่น้อง
เสด็จพี่ ขวัญชัย น้องขออภัยอย่าโทษ รู้ว่าพี่โกรธแค้นเคืองที่มันเกิดเรื่องเลวร้าย พี่ผมเป็นผู้ทำลาย พี่ขวัญชัยเป็นเพื่อน